สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเคสจมูกเนื้อน้อยมาฝากกันนะคะ นี่เลยนะคะของลูกค้าท่านนี้นะคะ เคยทำ semi open มาแล้ว เคยทำ close มาแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหาว่าจมูกปลายไม่พุ่งนะคะ แล้วก็ดูปลายแบบนี้กลมๆแบบนี้ แต่ว่าพอจับดูเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างแข็ง แล้วก็มีความยืดหยุ่นน้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเคสเนื้อน้อยคนหนึ่งนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ เดิมเราก็จะมีความงุ้มหน่อยนะคะ น้องอยากให้ตรงบริเวณสันนะคะ ขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปลายดูเชิดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลังจากทำเสร็จจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 นี่เราก็จะเห็นว่าปลายดูเชิดขึ้นนะคะ สันดูมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็สำหรับที่เคสเนื้อน้อยนะคะ เราจะไม่เน้นให้ตรงบริเวณสันสูงมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อตรงบริเวณปลายดูน้อยลงอีกนะคะ เราก็จะพยายามให้อยู่ที่ประมาณเดิมนะคะ แล้วก็ให้ปลายเนี่ยมีความเชิดมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เนื้อมันไป บริเวณนี้เยอะเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่า ก็มือนิดนึงประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทรงมีความ slope ปลายเชิดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหมอจะกดลงนิดนึงเพราะว่าเริ่มบวมแล้วนี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะไล่ อยู่ที่ประมาณนี้นะคะทรง ก็จะเห็นไล่เป็น curve นะคะ เดี๋ยวดูฝั่งหนึ่งกันนะคะ นี่นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าจากเดิมที่ปลายงุ้มตกนะคะ ตอนนี้มีความเชิดมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้อ่ะหลังยุบบวม ถ้าเกิดว่าหมอกดดูนะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นมา แล้วก็ปลายเชิดมากขึ้นนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้าง
สวยค่ะ
<laughs> อาจจะมีปวดบ้างเล็กน้อยเนาะใช่
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าทำค่อนข้างเยอะเลย เป็นเคสที่ผังผืดค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบทำมาเนาะ บางทีเราก็จะมีผังผืดที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ปกติในการผ่าตัดเนี่ย ผังผืดมันจะเริ่มเกิดขึ้นประมาณ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดการรัดแกนหรืออะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำมาครั้งก่อนๆแล้วมีผังผืดเยอะเนาะ มันก็จะต้องมีการเลาะเพื่อให้ทรงมันได้เป็น curve ที่สวยนะคะ แต่ตอนนี้ก็สวยเลยนะคะ รออีกนิดนึงนะคะ ยังไงก็มารอติดตามนะ รอตอนที่น้องแบบว่าเรียวๆรัดแกนนะคะ จะได้ดูว่าทรงจะประมาณไหนนะคะ ก็อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ โอ้ไม่นึกไม่ออกใช่ไหม <laughs> นึกไม่ออกนะ
ค่ะ
ก็บรรยากาศไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามนะคะ ได้ที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย